สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoPulse ช่องที่เราพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีและยานพาหนะที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึง BrahMos Missile ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังและน่าตื่นเต้นที่สุดในโลก หากคุณกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุด บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด มาเริ่มกันเลยครับ BrahMos Missile เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างอินเดียและรัสเซีย โดยถือว่าเป็นขีปนาวุธร่อนที่มีความเร็วเหนือเสียงที่ทรงพลังและแม่นยำมากที่สุดในปัจจุบัน จุดเด่นของมันคือสามารถทำงานได้ในทุกสภาพอากาศ และถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันภัยคุกคามทั้งทางทะเลและภาคพื้นดิน ในปี 2025 นี้ BrahMos ได้มีการพัฒนาในหลายด้านเช่นการเพิ่มความเร็วเป็นแมท 3.5 และการเพิ่มระยะยิงที่ไกลขึ้นถึง 450 กิโลเมตรทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่น่าจับตามองในยุคนี้ ในด้านนะคะองค์การออกแบบ BrahMos มาพร้อมกับเครื่องยนต์เจ็ตที่สามารถรักษาความเร็วสูงได้ในระยะเวลายาวนาน อีกทั้งยังมีระบบควบคุมที่ล้ำสมัยเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย แม้ว่าจะไม่มีข้อมูลเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิงในบริบททางทหาร แต่ตัว BrahMos ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานจริง ภายในโครงสร้างของขีปนาวุธนี้ถูกพัฒนาให้มีพื้นที่สำหรับบรรจุหัวรบที่สามารถรองรับภารกิจหลากหลายแบบได้ ส่วนระบบการสื่อสารและเชื่อมต่อที่ติดตั้งมานั้นสามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายป้องกันภัยอัจฉริยะ ทำให้ BrahMos มีความน่าเชื่อถือสูงสุดในสนามรบ ด้านความปลอดภัย BrahMos ได้รับการติดตั้งระบบตรวจจับและป้องกันการแทรกแซงจากศัตรู ทำให้มันเป็นขีปนาวุธที่ทั้งปลอดภัยและมีศักยภาพสูงที่สุดแห่งหนึ่ง สุดท้ายนี้ขีปนาวุธ BrahMos ถือเป็นตัวแทนของความร่วมมือทางเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จระหว่างประเทศอินเดียและรัสเซีย และยังแสดงถึงการก้าวข้ามขีดจำกัดในวงการอาวุธสมัยใหม่ จบแล้วสำหรับรีวิว BrahMos Missile ในวันนี้ครับหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoPulse เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ